จอดรถแล้วค่ะ เบิ่ง จำสถานที่จอดรถก่อน อันนี้เป็น สถานีตำรวจพี่น้อง ใหญ่บ่ สถานีตำรวจ เป็นถนนคนเดินน้อยๆค่ะ แล้วก็มีจักรยานให้บริการ แต่ว่าจ่ายเงินเด้ ชั่วโมงละเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ อีนางก็บ่เคย เช่าจักรยานคือกัน ฝั่งทางพู้นเป็นตลาดขายปลาพาพี่น้องไปเบิ่ง ตลาดขายปลาก่อนบ่รู้ว่า มีหยังแต่ว่าเขามีทุกปีแหละช่วงหน้าร้อนนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาถึงในเมืองกันแล้วค่ะ แต่ว่าก็จะทุลักทุเลจักหน่อยนึงเพราะว่าฝนตกพี่น้อง ทั้งกางทั้งห่มแล้วก็ พายกระเป๋าเป้นำแล้วก็ใส่ ชุดเสื้อหนาๆจักหน่อยนึงแต่ว่าคนหลายค่ะ คนในเมืองหลายนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเที่ยว ในBergenกันเยอะนะคะเนาะ ฝนตกอากาศบ่ดีนี่เป็นบางมื้อค่ะ บางมื้อก็อากาศดีอย่างเมื่อวานนี่อากาศดีมากเมื่อวานนี่อากาศร้อนเลยแหละ พอมามื้อนี้โอ้โหฝนตก น่าเบื่อมากเลย โอ้ยชุดเจ้าสาวพี่น้อง เห็นปะ พาพี่น้องย่างไปตรงพู้นก่อนแป๊บนึง แล้วก็จะพาเดินไปเล่นตรง ถนนคนเดิน ใจกลางเมืองเนาะค่ะเนาะ ฮ่มอีนางของห่างค่ะพี่น้อง ลืมเปลี่ยนฮ่ม <laughs> ลืมหยิบฮ่มในรถมา ลืมหยิบฮ่มในรถมาฮ่มในรถสีดำอันดีอยู่ อันนี้โอ้ยเดี๋ยว รองเท้านี่ต้องใส่แบบว่าบ่มื่นเด้เพราะว่าฝนตก บาง ตรงบางพื้นที่มันก็มื่นอะนะ แล้วก็รองเท้ากันน้ำจักหน่อยหนึ่ง โอ้ย ย่างมาตรงท่าเรือก่อนค่ะ มาดูตลาดปลาก่อน นี่วนมานี่โอ้ยรถเยอะมากเลยพี่น้อง ตรงนี้เป็น ตลาดขายปลาเปิดตลอดตรงนี้จะเป็นตลาด เอิ้นหยังก็ นั่นแหละ เออ ตรงนี้จะเปิดตลอดแต่ว่าปลาตรงนี้แพงมากเลยพี่น้อง ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอในที่สาธารณะนี่มันเป็นไปบ่ได้ดอกว่าที่จะบ่ให้ถือคนอื่นเพราะว่า มันก็คนก็สัญจรไปมาเนาะค่ะ สิบ่ให้ถ่ายติดคนอื่นเลยได้จั่งใด อันนี้ข้างในนี่เป็น ขายอาหารทะเล แต่ว่าแพงนะแพงมากเลยนะ อีนางเคยมาย่างเล่นกับพ่อใหญ่อยู่ แต่ว่าบ่เคยซื้อกิน <laughs> นี่ข้างในนี่ อันนี้ตรงนี้จะเปิดตลอด แต่ว่าตลาดขายปลาตลาดนัดจะอยู่ฝั่งทางนู้นเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ฝั่งนี้ก็ใช่ค่ะนี่ มีแต่อาหารทะเลขาย อันนี้ขายอะไรบ้างเนี่ย อุ๊ย มีปู มีก้ามปูพี่น้อง โอ้ย อยากกิน อยากกินขาปูยักษ์ นี่ เห็นเต็นท์บ่ ตลาดนัด โอ้ย ฝนตก ตลาดนัดตรงนี้มีทุกปีช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ พอเบิดหน้าร้อนเขาก็เก็บ ข้ามถนนตรงนู้นจะต้องไปข้ามตรงทางม้าลายเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางม้าลายอยู่ในเมืองนี่จะมีไฟเขียวไฟแดงของทางม้าลายเนาะ จะต้องรอสัญญาณไฟ อย่าเสลอข้ามก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> เขาสิด่าหัวเอา <laughs> รถบ่จอดให้นะ อยู่ในเมืองรถบ่จอดให้นะ คันว่าคุณบ่รอสัญญาณไฟ ฝั่งทางพุ้นก็เป็นตลาดขายของมือสองพุ้น ในเมืองค่ะ คนเยอะมาก คนเยอะอยู่นะ พูดถึงคนเยอะอยู่นะ อีนางข้ามได้หรือเปล่า บ่ได้ รอสัญญาณไฟก่อนแป๊บนึง รอสัญญาณไฟก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเดินไป ข้ามได้ไหม มันยังไม่เขียวอ่ะ <laughs> ข้ามได้แล้วจ้ะ แต่ว่ารถเขา เอา รถก็บ่จอด อ้าว หามันนี่ แบบนี้ผิดนะคะ ผิดกฎหมายนะ เพราะว่ามันเขียวแล้ว คนสามารถเดินได้ รถไม่สามารถขับได้นะคะ จะต้องให้คนไทยสอนนี่แหละ <laughs> ฝนตก ฝนตก พี่น้อง เห็นบ่นะ โอ้ มันก็จะมืดๆจักหน่อย เรือก็จอดเยอะมากเลยค่ะ นี่ อันนั้นจะเป็นตลาดขายปลาเหมือนกัน ทำไมมันดูมันมืดจังวะ เดี๋ยวจะพาย่างเข้าเล่นตลาดนัด นี่ค่ะ ตลาดนัด คนเยอะมาก หอม เนี่ยค่ะ ปูตัวใหญ่ๆนะ ปูสดๆเลยพี่น้อง เนี่ยนะ โอ้ย พี่น้องเห็นไหม ตัวใหญ่มาก พี่น้องดูสิเล่นกล้องด้วยนะ นี่ เห็นไหม <laughs> ตัวใหญ่มาก อยากกิน รำคาญหมวกจังเลย อันนี้จะเป็นกุ้งมังกร ไฮเฮ้ยดูนี่สิ อาหารทะเล โอ้ยขากุ้ง ขาปู เฮ้ยหอยนางรม อยากกิน อยากกิน พ่อใหญ่เคยพามาเที่ยว แต่ว่าบ่เคยพาซื้อกิน แล้วว่ามันแพงว่าซั่น อาหารน่ากินมากเลย เนี่ยค่ะ ตลาดนัดในเมืองBergenเนาะค่ะ หรือเขาเอิ้นว่าตลาดขายปลา มีตลอด หน้าร้อน พู้นมียาวไปฮอดพู้นพี่น้อง แล้วก็แถวนี้นี่เป็นผับเป็นบาร์ ตอนคืนผับบาร์ตอนคืนนี่คนเยอะมากเลยตอนคืน พู้นยาวไปพู้น เดี๋ยวจะพาไปพี่น้องย่างไปเบิ่งบ้านหลากสี ขึ้นชื่อของประเทศนอร์เวย์Bergenคือกัน อันนี้ขายโดนัท เดี๋ยวจะมีไส้กงไส้กรอก ขาย อันนี้ร้านอาหารไทยแน่เลยเนี่ย อันนี้ร้านไส้กรอก ก็จะมีร้านของพี่คนไทยนำเด้ ร้านพี่คนไทย คนไทยขายหลายอยู่ค่ะ อันนี้ไอติม หนาวๆอย่างงี้ <laughs> ขายไอติม ตรงนี้เป็นท่าเรือค่ะ ถือกล้องสั่นได้บ่พี่น้อง ถือมือเดียว อีกมือหนึ่งถือฮ่ม แล้วก็คอยหลบคนบ่ให้ถ่ายถืกคนจังๆ เนี่ยค่ะ สถานที่ขึ้นรถรางขึ้นไปเทิงเขา ขึ้นไปเทิงเนี่ย ช่องนี้ แล้วก็จะมีสถานที่ขึ้นไปเทิงเขาพู้น แต่ว่าอีนางบ่ขึ้นดอก เพราะว่าเบิ่งแล้วหมอกหลาย ขึ้นไปมองลงมาก็บ่เห็นหยังคือเก่าพี่น้อง หมอกหลาย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ้านหลากสีก่อน เก็บฮ่มซะบ่น้อนี่เนาะ คือพะรุงพะรังแท้ บ้านหลากสีย่างไปฝั่งนั้นพุ้น ถ่ายคลิปในเมืองนี่ ต้องระวังนะพี่น้อง <laughs> ระวังอย่าให้ถืกคนอื่นหลายนะพี่น้องค่ะ แล้วก็บางคนมองเฮานี่เป็นตัวประหลาดเลยเด้ ย่างไปถ่ายคลิปไปเว้าไปนี่ อีหลีเด้ <laughs> แต่ก็เนาะค่ะ อย่าได้แคร์ เรือเยอะ เรือเยอะอยู่ อีนางนี่รำคาญทั้งหมวกทั้งฮ่ม คันฝนบ่ตกก็บ่กางดอกฮ่มนะ นี่ค่ะ บ้านหลากสี มีหลายๆ สี อายุเก่าแก่แล้วพี่น้อง 400-500 ปีแล้วล่ะ ข้างล่างก็จะเป็นของขาย ร้านนั่นร้านนี่ต่างๆ เนาะค่ะเนาะ บางหลังก็ปิดซ่อมแซม เพราะว่ามันเก่ามากแล้วพี่น้อง อีนางเคยย่างเข้าไปอยู่ บ้านก็จะทรง บางหลังก็จะทรงแบบเอียงๆ เอาไม้ค้ำไว้จั่งซี้นะ มันเก่าแล้วเนาะค่ะ แต่เขาก็ยังอนุรักษ์เอาไว้อยู่ โอ้ย เขามุงอิหยังกันวะน่ะ อันนี้เขาเอาโต๊ะออกมาวางข้างหน้า เป็นบาร์ เป็นร้านเหล้า นั่งดื่มเบียร์ดื่มอะไร แต่ว่าต้องเป็นแบบว่าแดดออกเลย สวยไหมพี่น้อง สวยนะ อันนั้นเรือท่องเที่ยวค่ะ หัวละจักคนบ่รู้ แล้วก็จะมีร้านอาหารข้างใน ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่แหละ ต่อรอบ ปวดเยี่ยวเด้เนี่ย ปวดเยี่ยวนี่ห้องน้ำสาธารณะก็บ่มีเด้ นอกจากว่าห้องน้ำในโรงแรมนี่เข้าได้ฟรีอยู่แล้วก็ห้องน้ำในห้างจ่ายเงินเด้ ห้องน้ำในห้างจ่ายเงิน ต้องจ่ายเงินถึงจะเข้าได้เนาะค่ะ ห้องน้ำอยู่ในเมืองส่วนมากจะบ่ค่อยฟรี จะฟรีก็นู่นแหละ ในโรงแรมที่เป็น โซนข้างล่างอ่ะพี่น้อง นี่ค่ะบ้านหลากสีเนาะค่ะเนาะในเมืองBergen ไปเดินกลับกันเดินมาแค่นี้แหละ ถ้าจะเข้าห้องน้ำได้ก็ห้องน้ำตรงโรงแรมฝั่งน้ำพุนนะ พ่อใหญ่เคยพาเข้าตอนที่พ่อใหญ่ขับรถโรงแรมฝั่งน้ำพุนเนาะค่ะเนาะ หรือจะไปเข้าห้องน้ำก่อนดีวะ ปวดเหี่ยว ข้ามมาแล้วพี่น้อง <laughs> ข้ามฝั่งมาแล้วเดี๋ยวอีนางจะไปเข้าห้องน้ำ อันนี้เขาตั้งโต๊ะไว้เฉพาะช่วงหน้าร้อนเด้จะมีโต๊ะมาวางแบบนี้เฉพาะช่วงหน้าร้อนเพราะหน้าหนาวเขาก็จะเก็บเข้าตรงนั้นจะเป็นบาร์แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เปิดหรอกเพราะว่าฝนตก <gasps> อีนางจะย่างไปเข้าห้องน้ำ ฝั่งน้ำพูน โอ้นักท่องเที่ยวหลายอยู่ตัวเนี่ย แต่ว่าช่วงโคโรนาที่มันลงเยอะๆเนี่ยเมื่อ2 ปี 3 ปี คนบ่ค่อยหลายเลย ช่วงหน้าร้อน เพราะว่าโคโรนามันระบาดใหม่ๆน่ะเนาะ ในช่วงนี้นี่เขาก็เปิดประเทศกันอิหยังกันก็ นักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาแล้ว เบิ่งข้างในร้านพี่น้อง ในบ้านหลากสี เห็นไหม สวยไหม เมื่อที่ตอนนี้นางมาท่องเที่ยวตอนช่วงที่วีซ่า3 เดือนคือกันนี่ ตอนที่ยังอยู่ในเมืองBergenนี่นางก็นั่งรถเมล์มาเที่ยวคนเดียว มาบ่อย มาแทบทุกอาทิตย์ ตอนที่พ่อใหญ่ยังเฮ็ดงานอยู่นะ อันนั้นข้างในนั่นมันเป็นร้านอิหยังโดะ อีนางจะไปเข้าห้องน้ำค่ะ เข้าฟรีในโรงแรม <laughs> ในบ้านหลากสีนี่ก็จะมีร้าน ขายของ ร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม อันนี้ก็เป็นร้านอาหารมั้งเนี่ย หรือร้านเหล้าธรรมดา เป็นบาร์ ยังบ่เปิด เปิดตอนคืน นี่ร้านไอติม นี่นางเคยมาซื้อไอติมกินอยู่ร้านนี่ ไอติมซื้อแบบอันน้อยๆนะ ไอติมสมอลนะ อันน้อยๆนะ แต่บักยังใหญ่กินก็บ่เบิด อันน้อยของฝรั่งเนี่ยมันอันจัมโบ้ของเฮาเด้อพี่น้อง อีนางจะไปเข้าห้องน้ำ เจ็บเยี่ยว อากาศเย็นนี่ปวดเยี่ยวบ่อย เนี่ยค่ะ พ่อใหญ่ขับรถแบบนี้แหละ ฟรีบุสเนี่ย สมัยตะกี้นี่ลาวเฮ็ดงานขับรถนี่มา 50-60 กว่าปี ตอนนี้ลาวเกษียณแล้ว นี่นางจะเข้าโรงแรมนี่ โอ้ย เจ็บเยี่ยว อากาศเย็น เจ็บเยี่ยวบ่อย ออกจากห้องน้ำแล้ว <laughs> สถานีต่อไปจะพาพี่น้องย่างไปตรงถนนคนเดินนะคะ ไปตรงถนนคนเดินในเมืองBergen อากาศก็บ่ถึงกับหนาวนะ อากาศบ่ถึงกับหนาว มันแค่ครึ้มแล้วก็ฝนตกซื่อๆ ไปกันต่อเลยจ้า ได้มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็เที่ยวให้มันคุ้มพี่น้อง ถ้ามีกำลังเดินนะ <laughs> ตอนนี้เก็บร่มแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ฝนมันไม่ได้ตกแรงอะไรนะแม่ แล้วก็รำคาญด้วย พะรุงพะรังก็เลยเก็บร่มเอา <laughs> เสียงอาจจะไม่สม่ำเสมอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้อีนางก็เปลี่ยนใส่หูฟังแล้ว ตะโกนเว้าดังๆ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะแนม <laughs> คนอื่นเขาจะแนมหน้าเอา อีนี่มันตะโกนอีหยัง <laughs> ถือว่าคนเยอะอยู่นะ คนเยอะมาก ฝั่งข้างหน้าตรงพู้นทั้งแถบเลยจะเป็นผับ เป็นบาร์ เป็นร้านเหล้า เปิดตอนกลางคืนเนาะค่ะ ตอนคืนเนี่ยคนเยอะมากๆ เลย แล้วก็ปิดตอนตี 2 เที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 นี่คนแห่กันออกมาเพื่อที่จะกลับบ้าน แล้วก็แท็กซี่บริการกันเยอะมากเนาะค่ะ เพราะว่าประเทศนอกนี่ คันดื่มคันอีหยังเขาบ่ให้ขับรถเลยเนาะค่ะเนาะ ห่ามึงนี่ตำรวจย่างตามหลังตกใจเบิด <laughs> นึกว่าตำรวจมาย่างจับคนบ้า <laughs> นึกว่าตำรวจตามจับคนบ้า คนบ้าถ่ายคลิปพี่น้อง ตกตื่นเบิดห่ามันนี่ เดี๋ยวนางจะข้ามตรงนี้แหละ ข้ามไปถนนคนเดินคือเก่านี่ล่ะ เอ้ย บ่แม่น ตลาดปลาคือเก่านี่ล่ะ ไฟแดงอยู่ค่ะ ข้างบนเข้าไปพู้นก็เป็นร้านขายของ เป็นซอกเป็นซอยเข้าไปพี่น้อง เดินผ่านตลาดหอมมากพี่น้อง หิวเลยอะ อาหารทะเล เดี๋ยวนางสิย่างไปฝั่งตรงข้ามฝั่งทางพุ้นค่ะ ไปเบิ่งของขายของมือสอง จุกจุกจิกจิก ของมือสองหรือเปล่าบ่แน่ใจ ไฟเขียวพอดี เดี๋ยวแล่นข้ามถนนก่อน ไฟกำลังเขียว <laughs> โอเค เฮ้ย อันนี้เป็นขายเสื้อผงเสื้อผ้า ขายแว่นตา มงหมวก เสื้อผ้า มีสองร้านตรงนี้ สถานีต่อไปเป็นถนนคนเดินค่ะ นี่ข้ามฝั่งไปฝั่งทางพุ้นพี่น้อง ถนนคนเดินทั้งแถบเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิพาย่างขึ้นไปเที่ยว ไปเบิ่งโบสถ์แดงๆ ตรงนั้นนะ รถไปเร็วๆ แหม <laughs> นั่นน่ะ โบสถ์ตรงนั้นนะคะ บ่ฮู้ชื่อเนาะค่ะ ว่าชื่อโบสถ์อีหยัง โอ้ย สิเฮ็ดคลิป ถ่ายคลิปสู่พี่ๆ น้องๆ FC เบิ่งก็บ่หาข้อมูลเนาะพี่น้อง อย่าว่าอีนางเด้อ <laughs> รอข้ามถนนจ้ะ พี่น้องจะเห็นว่าในเมืองนี่จะมีสกูตเตอร์แล้วก็จักรยานให้บริการแต่ละสถานที่หลายๆ จุดเนาะค่ะ ทุกอย่างต้องจ่ายเงินเนาะค่ะ บ่แม่นฟรี แต่อีนางเคยได้ยินมาว่าในโวสก็มี แต่ว่าในโวสน่ะชั่วโมงละ 15 หรือว่าครั้งละ 15 โครนก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะ เขาจะมีแอปให้จ่าย พอจ่ายเงินในแอปแล้วก็จะมาสแกนตรงนี้ สกูตเตอร์หรือจักรยานก็จะทำงาน ขับไปตรงไหนจอดได้ตรงนั้นเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจักรยานนี่ขับจะต้องไปจอดตรงหม่องจอดจักรยานเนาะค่ะ ตรงนี้เป็นสถาน โอ้ย นางเมื่อย <laughs> ย่างแล่นข้ามอันรถไฟ บ่แม่นรถไฟ ทางม้าลายตะกี้นี่ อีนางเมื่อย อันนี้เป็นในตัวเมือง พี่น้องงามบ่ ในเมือง Bergen ค่ะ อีนางพาพี่ๆ น้องๆ มาเที่ยวเมือง Bergen เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ ตรงนั้นเป็นตลาดปลาที่นางพาพี่น้องย่างไปตะกี้นี่ ย่างวนขึ้นมานี่ บ้านหลากสีก็จะย่างลงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปฝั่งทางพุ้น บ้านหลากสี แล้วก็ย่างกลับมา ย่างกลับมาทะลุข้ามถนนมาฝั่งทางพี้ก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะเนาะ หรือภาษานอร์เวย์เขาเอิ้นว่า Torget พี่น้อง ออกเสียงบ่ถืกก็ต้องขอโทษขออภัย ทั้งสองฝั่งจะเป็นห้างทั้งหมดเลยเนาะค่ะ นี่ เป็นห้างทั้งหมดเลย ห้องนั่งห้องน้ำนี่ก็จ่ายเงินค่ะ บ่แม่นฟรีเนาะค่ะเนาะ ทุกที่ในห้าง ทุกห้างห้องน้ำต้องจ่ายเงิน ที่จริงมันจะมีน้ำพุตรงนี้นะ เขาจะเปิดน้ำพุ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เปิด ถนนคนเดินกว้างมากเลยพี่น้อง งามบ่ เอ้า บักอันนี้ก็มันย่างดัดหน้าดัดหลังอยู่นั่น <laughs> ไอ้เฮาก็พยายามที่จะเอากล้องหลบนี่ก็มันย่างดัดหน้าดัดหลังกล้องอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งสองข้างทางจะเป็นห้างทั้งหมดเลย นู้นแมคโดนัลด์ พ่อใหญ่เคยพาอีนางมาเที่ยวบาร์ตอนคืน นั่งรถเมล์มาตอนนั้นยังอยู่ในเมือง Bergen อยู่เนาะค่ะเนาะ ยังมีบ้านในเมือง Bergen อยู่ นั่งรถเมล์มาจากไปดื่มกันอยู่ร้านไหนวะ จำบ่ได้แล้ว เนี่ยขึ้นไปฝั่งทางพุ้นแหละ ไปดื่มฝั่งทางพุ้น ดื่มเสร็จแล้วก็ออกมา ย่างออกมาไปรอรถเมล์ เพราะว่าคันว่าดื่มแก้วหนึ่งเขาก็จะบ่ขับรถกันเนาะค่ะ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการหักคะแนนแล้วก็ถูกยึดใบขับขี่ตลอดชีพ โอ้ย หอม พี่น้องหอม อาหารอยู่ไสวะ ดอกไม้ หอมไหม หรือว่าหิววะ ร้านอาหารอยู่ตรงไหนดูเนี่ย ในเมือง Bergen คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมือง Bergen นี่ บ่แม่นเฉพาะในเมือง Bergen ดอก ในเมืองเนี่ยพี่น้อง ค่าครองชีพมันสูงเนาะค่ะ อย่างนงน้ำประปา เฮาจ่ายน้ำประปาที่เฮาใช้แล้ว เฮาก็ต้องเสียเงินค่าน้ำทิ้งนำเนาะค่ะ ขยะ ซื้อเข้ามา ซื้อของเข้ามากิน ขยะถิ่มออกไปก็เสีย เสียหลายค่ะ เสียหลายอย่าง อันนั้นเป็นร้านไอติม หนาวขนาดนี้ก็บ่ต้องซื้อไอติมกินดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฝนตกขนาดนี้ ส่วนมากอีนางมาย่างเที่ยวก็บ่ค่อยได้ซื้ออิหยังดอกค่ะ นอกจากจะอยากใช้เงินอีหลี ก็มาย่างเล่น ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็น V-Bahn พี่น้อง V-Bahn จาก Bergen ไปถึงสถานีรถไฟ เหมือนรถไฟน้อยนั่นล่ะ นี่ V-Bahn จาก Bergen ไปสถานีรถไฟ เอ้ย เว้าผิด สถานี อิหยังวะ สนามบิน เออ เนี่ย V-Bahn เนี่ย ขึ้นตรงนี้ จะขับจาก Bergen ไปถึงสนามบินแค่นั้น แล้วก็กลับจากสนามบินถึง Bergen แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เป็นรถไฟน้อยระยะสั้น ส่วนสถานีรถไฟจริงๆอะ ที่อีนางจะขึ้นจากดาแหลบ้านอีนางมาถึง Bergen จะอยู่ฝั่งนั้นพุ้น จะเป็นอันใหญ่ๆอยู่ฝั่งนั้นพุ้น สถานีรถไฟ อีนางสิพาพี่ๆน้องๆย่างขึ้นไปเทิงพุ้นนะ ขึ้นไปเบิ่ง บ่รู้ว่าในโบสถ์เขาเปิดหรือเปล่า อีนางเคยเข้าไปครั้งหนึ่ง งามงามพี่น้อง งามงามอีหลีเด้ งามอีหลีเด้ บ่ได้เว้าเล่นเด้ ฟังจากเสียงเอา งามงามพี่น้อง อยู่ในโบสถ์นั่นนะ อีนางเคยขึ้นไปอยู่ครั้งหนึ่ง บ่รู้ว่าเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง บ่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่านะ เขาบ่ได้เปิดให้เข้าซุมื้อเนาะค่ะ อันนี้เขาเฮ็ดใหม่หรือว่ามันมีแต่โดนแล้ววะนี่ มาทุกทีคือบ่เคยเห็น <laughs> แต่ว่าประเทศนอกนี่ก็มีคนขอทานอยู่พี่น้อง แต่ส่วนมากก็บ่แม่นคนนอร์เวย์ดอก ส่วนมากจะเป็นคนออกแขกๆค่ะ ออกมุสลิม ไปทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ มายืน มานั่งขอทาน แต่ก็ผิดกฎหมายค่ะ คันตำรวจมาเจอเขาก็จับไป แต่ส่วนมากเขาก็จะลักเฮ็ดเอาอะนะพี่น้อง เขาจะลักนั่งเอา มีคนขอทานเนาะค่ะ ขึ้นไปทางพี้ก็จะเป็นโรงหนัง ขึ้นไปทางขวามือเนี่ยจะเป็นโรงหนังพุ้นนะ โรงหนังใหญ่ๆพุ้นนะพี่น้อง อีนางบ่เคยขึ้นไปจักทีเดียว บ่เคยเข้าโรงหนัง เข้าอยู่แต่ในประเทศไทย อยู่ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นใจกลางเมืองคือกันค่ะ เดี๋ยวอีนางจะพาพี่ๆน้องๆย่างไปเบิ่งฝั่งทางพุ้นเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างไป ไปทางนี้ก่อน ขึ้นไปทางนี้ก่อน แล้วเดี๋ยววนมา หรือว่าจะไปทางนี้ก่อนดีวะ เพราะว่าอีนางอยากจะลองย่างจากสถานีรถไฟไปโรงเรียน โรงเรียนที่อีนางจะไปเรียนสังคม เออ ไปทางนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าสถานีรถไฟอยู่ทางนี้ หรือว่าทางนู้นนะ เออ หรือว่าทางนี้วะ เอ้า งงแล้วพี่น้องเอ้ย สถานีรถไฟอยู่ทางไหนวะ <laughs> จำบ่ได้ <laughs> นี่ร้านอาหาร นี่ก็โรงแรมค่ะ สวยมากเลยพี่น้อง บรรยากาศอยู่ใน Bergen เนาะค่ะ แต่เสียดายฝนตก ตรงนี้นี่ อีนางเคยเห็นว่าเขาจะเปิดน้ำพุนะ ตรงนี้นะ เขาจะมีน้ำพุตรงนี้ แต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้เปิด หรือว่าเขายังบ่ทันได้เปิดก็บ่รู้คือกัน นี่จะมีน้ำ ก็จะมีน้ำพุ คันหน้าหนาวมาเขาก็จะปิด อีนางสิพาพี่น้องย่างไปตรงนั้นก่อน พุ้นน่ะ พี่น้องเห็นน้ำตกใหญ่ๆนู่นบ่ สถานีรถไฟอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวอีนางนึกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอีนางจะต้องนั่งรถไฟมาลงสถานีรถไฟแล้วก็ย่างไปโรงเรียน ไปโรงเรียนสังคม เดี๋ยวนั่งนึกก่อนพี่น้อง สถานีรถไฟ สถานีรถไฟอยู่ตรงไหน สถานีรถไฟ โอ้ย ดอกไม้สวย ดอกอีหยังด้วยเนี่ย เขาซื้อแบบเป็นกระถางมาปลูกเอาเด้พี่น้อง เขาบ่ได้ปลูกเอา ปลูกออกจากเมล็ดเด้ เนี่ย เขาซื้อเป็นกระถางกระถางมาปลูกเอา ร้านขายดอกมงดอกไม้อยู่นี่ก็ร้านใหญ่ เขาก็จะเพาะดอกไม้แบบนี้ขาย